สวัสดีครับมื้อนี้พามาท่องไอ้หนังสือที่ผมไอ้ท่องเป็นนั่นแหละผมไปเรียนมาเรียนเรียนจากหนังสือนี่แหละครับ เวลาว่างๆผมก็สิอ่านไอ้หนังสือธรรมะว่าเพิ่นสอนไว้ดีผมเลยอยากมาให้พี่น้องรู้นำนะครับ ว่าเวลาเฮาเครียดๆหรือเวลาเฮาอิหยังนี่หนังสือธรรมะช่วยเฮาได้แล้วเฮาปฏิบัติได้อีหลีครับ พระพุทธองค์ทรงพร่ำสอนให้นิกรสร้างหลักฐานให้เร่งการทำงาน ด้วยขยันและอดทนฝึกฝนตนรู้อดออมถนอมใช้ให้นานนานคนพาลอย่าได้คบมุ่งประสบแต่คนดีวจีต้องซื่อสัตย์อย่าตบัดอย่าโลเลเสเพทางชิบหาย เว้นให้ไกลความเดือดร้อนสังวรเรื่องเหล่านี้ท่านจะมีสุขสบายโภคทรัพย์ที่หาได้ประหยัดใช้เท่าจำเป็น ส่วนหนึ่งเลี้ยงครอบครัวพ่อแม่ตัวส่วนที่สองส่วนสามเก็บสำรองเอาไว้ใช้คราวจำเป็นที่เหลือเผื่อแผ่พระศาสนาให้ถาวรนิกรควรจดจำลงมือทำให้เกิดผล ประโยชน์เกิดแก่ตนและเป็นผลส่วนรวมเทินนี่ครับเพิ่นเขียนไว้ดีเลยครับ ผมก็พยายามเฮ็ดตามปฏิบัติตามแต่ก็บ่ทันถึงขนาดว่าได้นะครับ คนเฮาก็ทุกสิ่งทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปครับนี่แหละครับ เวลาว่างๆของหนุ่มอุบลก็สิอ่านหนังสือธรรมะทำหยังไปนี่แหละครับซอยได้หลายๆเรื่องเลยครับไผไปไอ้อิหยังบ่ได้ก็เฮ็ดคือผมว่าเด้อครับ อ่านหาหนังสือพระหนังสืออิหยังก็ได้ที่ว่าเฮามักอ่านมักหยังนะครับ แล้วเฮาก็มาประยุกต์ใช้กับชีวิตเฮาครับบ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นก็สู้ๆไปนำกันเด้อครับ เด้อคอยเว้าคอยจาและศึกษาไปนำกันเนาะครับเนาะไผมีหยังก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อครับ เด้อมักก็ซอยแชร์ซอยไลก์กดติดตามให้หนุ่มอุบลเด้อครับ มาพามาท่องไอ้จากหนังสือเพิ่นสอนไว้ดีอีหลีครับหนุ่มอุบลก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ